เรื่องราวของพระมหากัสสปะกับการรวบรวมพระไตรปิฎก เรื่องมีอยู่ว่า หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานไปไม่นาน โลกก็ดูเหมือนจะว่างเปล่าไร้ที่พึ่ง พุทธบริษัททั้งหลายต่างโศกเศร้าเสียใจอย่างยิ่ง แต่ท่ามกลางความเศร้านั้น พระมหากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสาวกอาวุโส ท่านเป็นผู้มีปัญญามากและเห็นการไกล ท่านสังเกตเห็นว่ามีพระภิกษุบางรูปเริ่มพูดจาไม่เหมาะสม ไม่เคร่งครัดในพระวินัย บางทีคำสอนของพระพุทธเจ้าอาจจะเลือนหายไปตามกาลเวลาได้ หากไม่มีใครช่วยกันรวบรวมไว้ ท่านจึงเกิดความคิดอันยิ่งใหญ่ ท่านอยากจะรักษาคำสอนอันล้ำค่าของพระพุทธองค์เอาไว้ให้คงอยู่ตลอดไป ด้วยพลังแห่งศรัทธาและปัญญา พระมหากัสสปะท่านจึงริเริ่มการประชุมครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในพุทธประวัติ นั่นคือประถมสังคายนา หรือการรวบรวมคำสอนครั้งแรกนั่นเอง ท่านได้รวบรวมพระอรหันตสาวกผู้ทรงปัญญาถึง 500 รูป มาประชุมกันที่ถ้ำสัตตบรรณคูหา ใกล้กรุงราชคฤห์ พวกท่านใช้เวลาถึง 7 เดือนเต็มๆ ในการทำสิ่งมหัศจรรย์นี้ เหล่าพระอรหันต์ต่างช่วยกันระลึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ บางท่านชำนาญด้านพระสูตร ท่านก็ช่วยกันท่องและสอบทาน บางท่านเชี่ยวชาญด้านพระวินัย ก็ช่วยกันรวบรวมและยืนยันทุกบททุกตอน พระอานนท์ผู้เป็นพุทธอุปัฏฐากใกล้ชิด ท่านได้รวบรวมพระสูตรทั้งหลาย ส่วนพระอุบาลีผู้เลิศทางพระวินัย ท่านก็ช่วยรวบรวมพระวินัยปิฎก ทุกคำ ทุกพยางค์ถูกตรวจสอบอย่างรอบคอบ ให้ถูกต้องตรงตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้จริงๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของการรวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เป็นหมวดหมู่ เป็นคัมภีร์อันยิ่งใหญ่ที่เรารู้จักกันในชื่อพระไตรปิฎก ด้วยความเสียสละและความตั้งใจของพระมหากัสสปะและคณะสงฆ์ในครั้งนั้น ทำให้คำสอนอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้ายังคงสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ กลายเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตให้ผู้คนมากมายทั่วโลกตลอดมา